มาทำวงการเนี่ยพรสวรรค์อย่างเดียวก็ไม่พอทำมากกว่าคนอื่นเขาอะตอนแรกที่ผมทำลูกค้าเนี่ยขาดทุนนะฮะผมทำการ์ดจอก็พัง การ์ดจอตัวท็อปประมาณ30,000เหมือนทำฟรีฮะ ผมชื่อจักรพรรดิทองเหลือนักประกอบคอมฮะในวงการเขาจะเรียกว่า modder ครับผม มาทำวงการเนี่ยพรสวรรค์อย่างเดียวก็ไม่พอมันต้องมีพรแสวงด้วยทำมากกว่าคนอื่นเขาอะในระดับหนึ่งพรสวรรค์อาจจะช่วยได้แต่ถ้าสมมติการแข่งขันระดับโลกเนี่ยพรสวรรค์อย่างเดียวก็ไม่น่าจะพอเท่าไหร่คนที่มีพรสวรรค์อย่างเราก็มีเยอะเหมือนกันเราต้องแบบมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นแปลกกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นนะครับผม สำหรับคนที่สนใจจะทำเคส modding เนี่ยเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อนคือคุณต้องชอบศิลปะก่อนและอีกอย่างหนึ่งวงการนี้คือคนทำน้อยมากครับผมคุณอาจจะต้องฝึกฝนผมแนะนำนะผมจะดูงานพวกต่างประเทศเยอะๆเลย modder ระดับ top ของโลกพยายามที่จะแบบทำให้ได้เท่าเขาถ้าให้ดีมากกว่านั้นก็คือขึ้นเหนือกว่าเขาไปเลยทำอะไรที่มันฉีกแนวกว่าคนที่เคยทำมาก่อนเนี่ยทำให้งานเราดูโดดเด่นมาขึ้นมาได้ครับผมจะมีคนสนใจผลงานเราคว้าโอกาสนั้นไว้ค่อยๆทำมันเรื่อยๆอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ modder มันย่อมาจาก modify นะฮะ modder เนี่ยคือจะแบ่งเหมือน2สายนะสายที่เขาเรียกว่า Tower Mod กับสายที่เรียกว่า Scratch Build อะไรเงี้ยแต่ผมก็ทำ2สายนะแต่ส่วนใหญ่อะผมจะไป Scratch Build ทีนี้ความหมายของ Tower Mod เนี่ยก็คือเหมือนคุณไปเดินซื้อเคสทั่วไปแล้วคุณก็เอามาตกแต่งเพิ่มเติมจากเคสเดิมไม่ได้สร้างโครงขึ้นเองใหม่อย่างที่2คือ Scratch Build เริ่มจากศูนย์เลยเริ่มใหม่เลยเชื่อมโครงใช่หาจุดยึดเมนบอร์ด CPU การ์ดจออะไรเองหมดเลยครับผม ตอนแรกไม่ได้เริ่มที่จะทำอาชีพนี้หรอกฮะแต่ว่ามันเริ่มจากความชอบก่อนเห็นเพื่อนเนี่ยไปซื้อการ์ดจอมาเราก็เลยอยากได้บ้างเราอยากเล่นเกมอะไรเงี้ยเราก็ไปเห็นคอมงาน mod ของคนไทยเฮ้ยมันโดนเรามากเลยเราน่าจะทำบ้างตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำประกวดก็แค่ทำจะไปโชว์ในเพจอะไรพวกเนี้ยเพื่อนก็แนะนำว่าให้เปิดเพจโพสต์ในเพจเพจเพิ่งเปิดวันแรกนะแล้วโพสต์เสร็จผ่านไปอาทิตย์หนึ่งคนไลค์เพจ 66,000 นะครับผมมันตอนนั้นมันถือว่าไวมากแบบสำหรับผมก็เหมือนแบบเป็นแรงผลักดันให้เราแบบเรามาถูกทางแล้วนะอะไรประมาณนี้มันทำไปเรื่อยๆสุดท้ายก็มีคนจ้างเริ่มจริงจังระดับหนึ่งบีบบังคับตัวเองให้มันทำให้มันสวยให้ได้คนจะได้สนใจมาซื้อของเราตอนแรกที่ผมทำลูกค้าเนี่ยผมทำการ์ดจอก็พัง การ์ดจอตัวท็อปประมาณ30,000เหมือนทำฟรีฮะ ขันน็อตตัวเดียวเหมือนคีมไปโดนผมใช้เครื่องมือปิดประเภทนะเนาะผมก็เลยต้องไปซื้อให้เขาใหม่ก็หลังจากนั้นคิวก็เป็นปีๆมาตลอดครับผมถ้าสนใจสั่งวันนี้ก็จะได้คิวเดือน9ปี68ครับผม ตัวแรกก็น่าจะเป็นทำให้สกิททีวีนะฮะเป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นเกมฮะมีทำให้นักร้องทีแมนดาวครับผมมี direct เข้ามาโดยตรงก็คือพี่ก๊อฟพิชยาครับผมเป็น Rockman ตอนนั้นก็ตัวใหญ่เหมือนกัน ราคาเคสคอมนะครับรับเริ่มที่ 50,000 ครับผมที่จริงก็สุดได้ไม่จำกัดเลยแล้วแต่เลยแต่ว่าที่เคยรับ peak สุดก็รับที่ 150,000 ครับผม งานประกวดแรกที่ผมได้ก็คือรางวัลที่ 2 ตอนนั้นเขาจะมีสาขาอย่างที่บอก Tower Mod กับ Scratch Build นะผมก็ทำ Scratch Build นั่นแหละ แล้วก็ประกวดได้รางวัลที่ 2 ในสาขา Scratch Build มา หลังจากนั้นก็เดินสายประกวดส่งรูปถ่ายไปประกวด ที่จัดทุกปีก็จะมี Cooler Master กับ Thermaltake ครับผมสำหรับ Cooler Master เนี่ยผมได้รางวัลที่ 1 ในสาขา Ryzen มา อีกปีหนึ่งผมก็ลงประกวดอีกรายการหนึ่ง Thermaltake ก็ได้รางวัลที่ 1 มาเหมือนกันสำหรับผมที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นตัว Ducati เนี่ยแหละฮะเพราะว่ามันทำให้คนรู้จักผม ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำต่อไปเรื่อยๆจนมีถึงทุกวันนี้ของการออกแบบที่ชอบเนี่ยอาจจะเป็นตัว Lamborghini ครับเป็นตัวที่ลูกค้าสั่งมาเหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าเขาไม่มีไอเดียว่าจะเอารถรุ่นไหนไปเห็นรถ Lamborghini รุ่นหนึ่งก็เป็นตัวที่ทำยากตัวหนึ่งเป็นตัวที่สวยมากๆตัวหนึ่งครับผม ถ้างานประกวดระดับโลกในคนไทยกวาดแทบทุกรายการเนี่ยถ้าถามว่าดังระดับโลกไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ก็คงจะใช่แหละมั้งมันมีคนที่ดังกว่าเราก็มีแล้วก็คิดว่าฝีมือดีกว่าเราก็มีไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งสุดอะไรหรอกฮะก็แบบผมทำในสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็มีความสุขพอแล้วฮะ เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าผมปาล์มอาชีพ modder